สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะก็กลับมาพบกับก้อยในช่อง Junanta K นะคะ วันนี้นะคะก็อยู่ที่ห้องเนาะก้อยกำลังจะออกไปข้างนอกนะคะ วันนี้เป็นวันหยุดของก้อยเนาะก็อยากที่จะไปช้อปปิ้งนะคะที่สยามก็คือจะไปเลือกซื้อรองเท้านะคะ แล้วก็ไปซื้อของขวัญวันรับปริญญาให้พี่นะคะ พี่สาวก็มีกำหนดรับปริญญามาที่ผ่านมานะคะ แต่ว่าก้อยไม่มีโอกาสได้ไปซื้อของขวัญให้พี่เขานะคะ วันนี้ก็เลยจะไปเลือกซื้อของขวัญที่สยามกัน เดี๋ยวมาดูกันว่าก้อยจะไปซื้ออะไรนะคะ แล้วก้อยก็จะไปซื้อของลดราคาด้วยทุกคนก็อยากได้รองเท้าแบรนด์ VNC มากๆ แต่ก็ต้องไปดูก่อนว่ามันเหลือที่ก้อยอยากได้หรือเปล่านะคะ เดี๋ยวไปเจอกันที่สยามนะคะ ทุกคนคะ ตอนนี้ก็ถึงสยามแล้วนะคะ ก็จะไป Eve and Boy ก่อนเนาะ ก็จะไปซื้อที่เขียนคิ้วที่เป็นแบบฝุ่นนะคะ เพราะว่าอยู่ห้องก้อยหมดแล้วนะคะ แล้วก็จะไปเลือกของขวัญกันเนาะไปค่ะ เราเจออีฟแล้วนะคะ เดี๋ยวเข้าไปข้างในแป๊บหนึ่งเนาะ นี่นะคะก็ได้ของจากอีฟมาแล้ว ก็ได้ที่เขียนคิ้วแบบฝุ่นมานะคะของ ODBO ทุกคนก็เห็นร้านนี้คือน่ารักมาก เดี๋ยวก็จะพาเข้าไปดูนะคะ คนเดินเยอะมาก มันจะเป็นเหมือนของใช้ในบ้านอะ เป็นกระเป๋า กระเป๋าแบบไปเรียนได้นะคะ แล้วก็มีหมวก น่ารักมากเลย นี่ 159 บาทนะคะ มีกระเป๋าสานน่ารักมาก ใครที่กำลังจะไปเที่ยวทะเลนะคะ มาได้ที่สยามสแควร์วันนะคะ ชั้นเดียวกันกับ Eve and Boy เลยเนาะ น่ารักมากๆ ค่ะ แล้วก็มีแก้ว ตัวนี้เป็นก้านไม้หอมนะคะ ก็ชอบมาก ก็เคยรีวิวไปแล้วนะคะ ของมินิโซน่ารักมาก แต่ตัวนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นของแบรนด์อะไรเนาะ ที่ก้อยให้ดูชื่อร้านนะคะ มีแบบขวดใหญ่ด้วยนะคะทุกคน ขวดใหญ่ 490 ขวดเล็ก 185 บาท ร้านนี้น่ารักมาก โอ้ที่ใส่สบู่ ตอนนี้ก็อยู่ที่สยามนะคะ ก็มาเลือกของขวัญให้พี่กัน เดี๋ยวไปดูที่ร้าน Bath and Body Works นะคะ Body Mist นะคะ เขาจะมีโปร 1 แถม 1 เนาะ เป็นโปร 11 11 นะคะ ก็อยากซื้อให้พี่ที่เป็นเซตอะแต่ไม่รู้ว่าจะซื้อแบบไหนดี กลิ่นที่เราเคยใช้ก็จะเป็นประมาณนี้กลิ่นนี้ ก็เคยใช้ แล้วก็กลิ่นนี้นะคะ ทุกคนคือก็ไม่รู้ว่าก็จะซื้ออะไรให้พี่ดีอะก็เลยเดินมาเรื่อยๆนะคะเผื่อจะเจออันที่อยากได้นะคะ อันที่ตัวเองอยากได้ปะไม่ใช่ อันที่เป็นของขวัญให้พี่นะคะ มาแวะ VNC ก่อนละกัน นี่ทุกคนก็ชอบรองเท้าแบบนี้มาก เขาน่ารัก ที่ VNC นะคะ 790 บาท น่ารักมาก น้ำมะพร้าวปั่น คือเห็ดดีแท้มึงแน่จอหูหัวให้พอ ตอนนี้เรากินยำเสร็จแล้วนะคะกำลังจะกลับแล้วกล้าเดินขึ้นชั้น 4ได้ไง 7 บาท เคส iPhone 6 สิว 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 ช่วงนี้น่าเป็นสิว เป็นสิว เป็นสิว อันนี้เท่าไหร่9 บาท 9 บาท